สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอเมนู ทอด เต้าหู้นะคะ ตามมาชมนะคะ มีเต้าหู้แผ่นนะคะ เราซื้อมาจากตลาดนะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าพอดีคำนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำเป็นลูกเต๋า เราจะใช้เต้าหู้แผ่น2แผ่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ เพราะว่าเวลาทานก็คือเราก็หยิบทานครั้งละ1ชิ้น พอดีคำพอดี จะทานกับน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ เมนูเช้า ทอดพอเหลืองๆนะคะ ทอดพอเหลืองๆเราก็จะ มาตักขึ้นนะคะ อันนี้เหลือง เหลืองกรอบพอดีแล้วเราก็ตัก ขึ้นมาให้มันสะดิดน้ำมันนะคะ แล้วเราก็จะไป กินกับน้ำจิ้มบ๊วย ออกหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ จะอร่อยมากๆเลยนะคะ ตักเอาไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมัน แล้วก็เอาไปกินไปทานเล่นนะคะ เอาไปกินเล่น ช่วงเวลาว่างๆที่เรา